สวัสดีครับ ก็มาต่อใน EP ที่ ยี่สิบแปด เลยนะครับผม คลิปนี้ผมจะสอนการ query เขาสถานะนะครับจำนวนสถานะว่าช่างของเราที่ได้มอบงานไปว่ามีกี่สถานะ แล้วก็ดำเนินการกี่อย่างอยู่นะครับ กี่รายการอยู่ หรือว่ากำลังซ่อมหรือว่าซ่อมเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวก่อนอื่นนะครับ ให้ทุกคนไปเปลี่ยนด้านบนบล็อกนะครับ ก็คือเราจะเอาแค่ สาม สถานะนะครับ เพราะว่าไอ้ส่วนที่รอดำเนินการนะครับ ก็คือรอดำเนินการเรายังไม่ได้เลือกช่างนะครับผม พอเราคลิกเข้าไปอ่ะเราต้องเลือกช่างก่อนแล้วค่อยไปดูตารางงานว่าโอเค งานอยู่ในสถานะไหนนะครับผมช่างมีกี่รายการนะครับ โอเคครับ ไปที่ไฟล์งานของเรานะครับผม repair underscore v หนึ่ง นะครับ ในโฟลเดอร์ที่ชื่อว่า admin นะครับผม อ่าจะอยู่ในไฟล์ที่ชื่อว่า case underscore worker underscore list php นะครับ เดี๋ยวให้ทุกคนนะครับเปลี่ยนลบบล็อกหนึ่งบล็อกออกนะครับผม อ่า เดี๋ยวผมจะลบบล็อกด้านล่างนะครับ ตั้งแต่ div class col สิบสอง sm สามนะครับ จนถึง div ตรงนี้นะครับ ก่อนจะปิด div row นะครับผม โอเคครับผม แล้วก็ให้ทุกคนเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนคำว่า col sm สามเป็น สี่ นะครับผม เปลี่ยนทั้ง สาม ตัวเลยนะครับผม โอเค แล้วก็กด save นะครับ ลอง refresh หน้าระบบเรานะครับ อาจจะได้แบบนี้นะครับสามบล็อกนะครับ โอเคครับ บล็อกแรกนะครับ ตรงนี้ด้านบนนะครับ ให้ทุกคนเปลี่ยนเป็นคำว่า กำลังดำเนินการนะครับผม แล้วก็บล็อกที่สองนะครับ เปลี่ยนเป็นคำว่า อ่ากำลังซ่อมนะครับ แล้วก็ซ่อมเสร็จแล้วนะครับ อ่า แล้วแต่เราจะอ่าเขียนขึ้นมาได้เลยนะครับ ตรงนี้อยากให้เป็นสถานะอะไรนะครับ แต่ผมจะอิงตามสถานะตารางของ status นะครับผม ว่ากำลังซ่อมซ่อมเสร็จแล้วอย่างเงี้ยครับกำลังดำเนินการอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ต่อมานะครับ เราจะทำการ query นะครับ SQL นะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวให้ทุกคนนะครับ อ่า enter ข้างบนสุดลงมานะครับ เปิดแท็ก php นะครับผม php แล้วก็ปิดแท็ก php นะครับ แล้วก็ enter ครับผม ในนี้เราจะเอาอะไรบ้างนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ให้ทุกคนย้าย text id เท่ากับ get id แล้วก็ include condb ก่อนนะครับ เพราะว่าถ้าเราไม่ย้ายข้างบนเดี๋ยวมันจะมอง include condb ไม่เจอนะครับ เพราะว่าโค้ดมันทำงานจากบนลงล่างนะครับ ตั้งแต่บรรทัดหนึ่งถึงเลื่อนลงมานะครับหนึ่ง สอง สามนะครับ เราต้องเอามาไว้ด้านบนก่อนนะครับ แต่ส่วน query ของด้านล่างไม่เป็นไรครับ แต่เราจะเอา text ไว้ด้านบนให้มันรู้ว่า text id คืออะไรนั่นเองนะครับผม โอเคครับ ผมจะสร้างตัวแปร query นะครับผม อ่า query underscore status นะครับ tus status อะไรนะครับ อ่ากำลังดำเนินการจะเป็น status ที่ สอง นะครับผม เพราะว่า status หนึ่ง เราจะเป็นรอดำเนินการนะเท่ากับ เท่ากับ double quote แล้วก็ปิด semicolon ให้มันด้วยนะครับ อ่า ข้างใน double quote นะครับ เราจะพิมพ์คำว่า select นะครับ select select อะไรนะครับ ตรงนี้เราพิมพ์คำว่าเขานะครับ อ่าเขาเขาด้านในนะครับ ด้านในเขาจะเป็น case ไอ ดี นะครับผม case ไอ ดี แบบนี้นะครับ เราจะเช็ค case ไอ ดี นะครับ from นะครับผม from ตาราง ที บี แอล case ตาราง case แล้วก็เราจะมา where เงื่อนไข สอง เงื่อนไขนะครับ where ตัวแรกนะครับ where ด้วย status อะไรนะครับผม status เท่ากับ สอง นะครับ อย่าลืมนะครับ คือ สอง นะครับกำลังดำเนินการ แล้วก็ and นะครับผม and ด้วย text ไอ ดี เท่ากับตัวแปรด้านบนนะครับ ที่เราได้รับค่า get มานะครับ เท่ากับตัวแปร text ไอ ดี นะครับ โอเคครับ เราทำ query เสร็จแล้วนะครับ เราทำ SQL statement เสร็จแล้ว ต่อมาเรามาทำให้มันทำงานก็คือ mysqli query นะครับ query มันออกมา ผมจะประกาศตัวแปร result นะครับผม result สอง นะครับ อ่า เท่ากับ mysqli query นะครับ โอเค ข้างในนะครับ ข้างในให้ทุกคนพิมพ์คำว่าตัวแปร con มาจากการเชื่อมต่อฐานข้อมูลนะครับ แล้วก็ลูกน้ำให้มัน แล้วก็จะเป็นคำว่า query สอง นะครับ query status สอง อย่างนี้ อ่า โอเค แบบนี้นะครับ ต่อมานะครับ เราจะทำการสร้างตัวแปร row นะครับ row under row underscore s s t สอง นะครับ เราจะตั้งว่ามันเป็น row st สอง เท่ากับ my sqli fetch นะครับ แล้วก็ underscore array นะครับผม ตรงนี้ แล้วก็ปิดคำสั่ง ข้างใน fetch array นะครับ จะเอา result สอง ไปใส่นะครับ เพื่อเป็นการดึง array ออกมานะครับ โอเคครับ กด save นะครับ แล้วก็เราจะมาลองเช็คดูนะครับ โอเค เราผม echo เป็นการเช็คว่าข้อมูลมันมาหรือเปล่า echo ตัวแปรนะครับ query status สอง นะครับ แล้วก็ปิด exit ให้มันด้วย ให้มันทำงานถึงแค่นี้นะครับ อ่า แค่นี้พอ เดี๋ยวไปลอง refresh หน้าระบบหน้านี้นะครับ อ่า จะเห็นคำว่า select count case id from tbl case where ด้วย status สอง แล้วก็ and ด้วย text id เท่ากับ สอง นั่นเองนะครับ ผมจะไปวางไว้ใน local code ของเรานะ เป็นการเช็ค query นะครับ ว่าเรา query หรือเปล่านะครับ ในตาราง repair db นะครับ แล้วก็ไปที่ SQL นะครับผม แล้วก็มากดวางนะครับ อ่า พอวางแบบนี้นะครับ เรากด go ไปนะครับ จะเห็นคำว่า unknown column status นะครับผม โอเค ผมน่าจะลืมคำว่า status id นะครับผม โอเคครับผม เราต้องดูในฐานข้อมูลด้วยนะครับว่ามันตรงหรือเปล่า ผมจะรีบพิมพ์ไปหน่อย โอเคครับ กด go ไป อ่า จะเห็นครับว่าเขา case id เท่ากับศูนย์นะครับ แสดงว่าไม่มีนะครับผม อ่า เดี๋ยวผมลองเปลี่ยนนะครับ ถ้าสมมุติ เรา อ่า status เท่ากับสามนะครับกำลังซ่อม ลองกด go ไป จะเห็นครับว่าเขา case id เท่ากับหนึ่งนะครับผม โอเค ก็แสดงว่าแบบนี้ถูกนะครับ ต่อมานะครับ ในเมื่อเรา query แล้วมันมานะครับ เราจะเขา case underscore id วงเล็บหลังวงเล็บนะครับ พิมพ์คำว่า as เราจะสร้างประกาศให้มันว่ามันคือ cid นะ ก็คือเราจะเอาตัวเนี้ย cid เนี้ยมาใช้นะครับ บรรทัดที่ เจ็ด เรามาลอง echo ดูครับผม echo อ่า ตัวแปร cid นะครับผม แล้วก็ปิด อ่า อย่าลืมข้างหน้านะครับ ข้างหน้าเป็นคำว่า role underscore st สองนะครับ ข้างในเป็นสี่เหลี่ยมแล้วก็ single quote นะครับ อ่า แบบนี้นะครับ role ตัวแปร st สองข้างในเป็น cid นะครับ กด save ไปแล้วก็อย่าลืม exit ให้มันนะครับ refresh นะครับผม อ่า จะเป็นศูนย์นะครับ โอเค ถ้าศูนย์แสดงว่าไม่มีนะครับ ถ้าเราเปลี่ยนสถานะเป็นสามอ่า โอเค คือหนึ่งโอเค อ่า อันแรกเป็นสองก่อนนะครับ ต่อมานะครับ เราจะไปใช้นะครับ เอาไปใช้นะครับ ให้ทุกคนปิดคอมเมนต์ไว้ก่อน อ่า ผมจะไปไว้ในที่กำลังดำเนินการ จะเห็นตัวเลข สองพันสามร้อย นะครับ ตรงนี้ ให้ทุกคนลบนะครับ แล้วก็เปิดแท็ก php นะครับ แล้วก็ปิดแท็ก ต่อด้วย echo นะครับ echo ตัวแปร role นะครับ role st สองนะครับ ข้างในสี่เหลี่ยม single quote ด้วย cid นะครับ ตรงนี้ แล้วก็ปิด semi ปิดคำสั่งนะครับ กด save นะครับ เราไปลอง refresh หน้าระบบดูครับผม อ่ะ จะเห็นว่าข้อมูลมันตรงนะครับ ก็คือกำลังดำเนินการศูนย์นะครับ อ่า สถานะต่อไปเหมือนกันครับผม ให้ทุกคนนะครับ ก๊อปตั้งแต่ query สองนะครับ ก๊อปตั้งแต่ query สองเลยนะครับ มาวางครับผม ตรงนี้เปลี่ยนให้เป็นสามนะครับ เลขสามครับผม เลขสามให้หมดนะครับ อ่า เราจะได้รู้ว่า โอเค อันนี้คือ status สามนะ แล้วก็ status ไอ ดี เท่ากับสามด้วยนะครับผม ตรงนี้ โอเค กด save ไปนะครับ ทุกอย่างเหมือนกันหมด แต่ต้องเปลี่ยนเป็นเลขสามนะครับผม แล้วก็เราก็ copy echo มาไว้ด้านล่างที่เป็นเลข สองพัน กำลังซ่อมนะครับ แล้วก็เปลี่ยนในคำว่า row เอส ที สอง เป็น row เอส ที สาม แบบนี้นะครับ แล้วก็มาลอง refresh หน้าระบบ อาจจะเห็นว่ากำลังซ่อม หนึ่ง นะครับผม ต่อมานะครับ อันสุดท้ายนะครับทำเหมือนกันนะครับ เป็นสถานะที่สี่นะครับผม โอเค จัดโค้ดให้สวยงามด้วยนะครับผม เวลาเขียนจะได้รู้สึกมีพลัง โอเคครับ ต่อมานะครับ เปลี่ยนเป็นสี่นะครับผม โอเค ผมไล่เปลี่ยนก่อน โอเค สถานะเป็นสี่นะครับผม โอเค กด save นะครับ ด้านล่างนะครับ เหมือนกันครับผม เราเน้นก๊อปแล้วไปดัดแปลงนะครับผม จะได้ประหยัดในการเขียนโค้ดนะครับ ถ้าเข้าใจแล้วก๊อปแล้วก็ไปโมได้ โอเคครับผม row เอส ที สี่ ครับผม ลอง refresh หน้าระบบเป็นหนึ่งนะครับกำลังซ่อมและซ่อมเสร็จแล้วนะครับ แล้วถ้าผมกดย้อนกลับนะครับ เราจะเลือกอ่าตารางงานของคนนี้นะครับวายวุฒิจะเห็นคำว่ามี ไอ ดี เดียวคือกำลังดำเนินการก็คือหนึ่งนะครับ อันอื่นเป็นศูนย์เป็นศูนย์นะครับ เป็นการเขานับจำนวนนะครับ ดูคนอื่นถ้ามันไม่มีก็คือศูนย์ทั้งหมดนะครับ แต่จะติดประเด็นหนึ่งนะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปผมจะมาสอนทำต่อก็คือ ถ้าเราเลือกช่างไปแล้ว เราสามารถเราไม่สามารถกดกดปุ่มได้ แล้วเราจะไม่รู้ว่าตารางช่างเป็นยังไง ผมจะพาสร้างอีกหนึ่งเมนูเป็นตารางงานของช่าง แล้วก็ให้มันมาอยู่หน้านี้เลยนะครับ แล้วเวลาคลิกก็ไปดูตารางเลย แต่จะไม่มีปุ่มเลือกช่างแค่นั้นเอง ผมก็ขอขอบคุณทุกคนที่ติดตามระบบแจ้งซ่อมมานะครับ แต่ถ้าใครสนใจแจ้งซ่อม v หนึ่งสามารถ inbox มาที่เพจผมได้เลยนะครับผม ครับ สวัสดีครับ